วิมลจะมา ทดสอบนะครับในการใช้ ในเครื่องชาร์จ ยู พี สองพันสี่ร้อยสิบสอง เซลล์นะครับ ว่าวิธีการใช้อย่างไรบ้างนะครับ
เสียบสาย balance
เสียบสาย balance นะครับ โอเค ทั้งสองข้าง พอเปิดเครื่อง
เนี่ยสวิตช์จะอยู่ตรงนี้
สวิตช์จะอยู่ด้านหลังนะครับ ขั้นตอนต่อไป
เราจะเสียบสาย balance ก่อน
เสียบสาย balance นะครับ ใส่ที่แบตเตอรี่
ครับ
เสียบสาย balance เสร็จแล้ว แล้วก็เสียบสาย สายไฟนะครับ โอเค อันนี้คือ
ตัวนี้
ก้อนที่หนึ่งนะครับ
ก่อนที่หนึ่งเราต้องเลือกว่าเราจะชาร์จกี่แอมป์ ถ้าเราไม่รีบเราก็ไม่ต้องใช้แอมป์เยอะอันนี้สิบแอมป์
อ๋อ
อันนี้สิบห้าแอมป์ ยี่สิบแอมป์ สามยี่ห้า
อ๋อ สูงสุดยี่สิบห้า
ครับ
แอมป์นะครับผม
ครับผม
เลือก สิบห้า แอมป์โอเค
ครับ แล้วกดตัวชาร์จ
กดตัวชาร์จ กดกดแช่ไว้ใช่ไหมครับ
ครับผมแช่ไว้ประมาณหนึ่งวิ
โอเค ก็จะเริ่มชาร์จแล้ว
ครับเริ่มชาร์จแล้วครับ
ไฟก็จะเป็นสีแดง
สีแดง
สามารถชาร์จได้กี่ก้อนครับ
สองก้อนครับ แช่ประมาณหนึ่งวิ
โอเค ไฟสีแดงก็จะขึ้น ถ้าเต็มก็จะเป็นไฟสีเขียว
สีเขียว
อาจจะรอนะครับว่า เดี๋ยวเต็มแล้วไฟจะขึ้นสีอะไรนะครับผม ตอนนี้เต็มไป
ตอนนี้ หนึ่งก้อนแล้วครับก้อนที่หนึ่ง
ก้อนที่หนึ่งเต็มไปแล้ว ไฟสีเขียวขึ้นนะครับ
ไฟครับ ครับ
ก็ยังขึ้น ศูนย์จุดห้า แอมป์อยู่
ครับผม
ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ยังชาร์จอยู่ แต่เพียงแต่ว่ายังชาร์จในลักษณะค่อยๆป้อนไฟเข้าไปใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
กรณีนี้หมายถึงว่าเราก็สามารถเอาไปใช้ได้แล้วแต่เครื่องชาร์จก็ยังไล่เซลล์ให้เต็มอยู่
ใช้ได้แล้ว ครับ
แสดงว่าเครื่องชาร์จรุ่นนี้ดี จากผู้ใช้ก็คือพี่วิมลนะครับ วันนี้รีวิวจากพี่วิมลนะครับ ใช้เครื่องชาร์จตัว ยู พี สองสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ สิบสอง เซลล์ตัวนี้